สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพอดเปิดเทอมวันแรกนะครับผมข้อดีของการเปิดเทอมนะครับก็คือได้ศึกษาหาความรู้เข้าสังคมนะครับพ่อแม่ก็มีเวลาทำงานนะครับข้อเสียก็คือเปลืองค่าน้ำมันจากน้อยนะครับผมไปกลับมือหนึ่งเกือบสี่สิบโลครับผมเอาเดินทางกันเลยครับ บรรยากาศยามเช้าครับแดดออกแล้วครับผมแดดมื้อนี้แดดดีนะครับฝนบ่ตกนะครับผมบรรยากาศดีมากนะครับใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวจะเจอไดโนเสาร์นะครับทักทายพอดทุกเช้าเลยนะครับพอดบอกไดโนเสาร์สิลูกไดโนเสาร์ไปโรงเรียนก่อนนะนี่นะครับไดโนเสาร์กาฬสินธุ์นะครับผมเห็นไหมแม่เห็นไดโนเสาร์ไหมเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวหาที่จอดแล้วทำไมวันนี้คนเยอะโอ้เปิดเทอมวันแรกนะครับโอเคครับผมถึงโรงเรียนพอดแล้วนะครับพอดสัญญาว่าจะไม่ร้องไห้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับลูกว้าวแต่ว่าจากได้กับบ่ได้ให้หรอกครับเพราะว่าเพิ่นมาเรียนพิเศษตลอดนะครับช่วงปิดเทอมนะครับโอเคอ่ะสวัสดีทุกคนลูกสวัสดีครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วย
แม่เอามารับนะแต่พอจะไปกลับไม่ให้เอ็นนะ
โอเค โอเคค่ะ
โอ้ต้องรีบมาลาบ
ก็มารับเหมือนทุกครั้งนั่นแหละ
เอาเริ่มงอแงครับเมื่อกี้พอตัดกล้องเป็นรูปจีไฮแล้วครับผม
Wow.
햇살이 너무 좋았어.